สำหรับตอนนี้ก็จะขอเล่าความเป็นมาของผมต่อแล้วก,ก่อนแต่ต่อกันหน้าเทปเสียอาจจะขาดตกบกพร่องไปนิดหน่อยก็ขอย้อนหลังอีกนิดหนึ่งเพราะขณะที่ป่วยหนักเมื่อท่านลงมาแล้วแล้วก็แม่ท่านแม่ภาพพระมาให้ดูจิตใจจับภาพพระ รู้สึกรักในพระพุทธรูปมากเพราะว่าท่านสวยความสวยของท่านอันนี้รู้สึกว่าสวยดีก็บนสมัยที่มีชีวิตอยู่ไม่ขอโทษยังไม่ตายยังไม่ยามปกติสำหรับระเบียบปฏิบัติมาตอนเด็กๆในวันวานนี้เล่าขาดไปนิดหนึ่งคือว่าเวลาก่อนที่จะไปโรงเรียน ท่านแม่ต้องให้เบสากลาบพระก่อนแล้วออกมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้ญาติเท่าที่อยู่บนบ้านถึงเป็นญาติผู้ใหญ่กว่าเวลากลับมาจากโรงเรียนต้องเข้าห้องพระก่อนจะไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนไม่ได้ไปกราบพระก่อนแล้วมาไหว้พ่อไหว้แม่ระเบียบนี้ท่านสือเคร่งคัดมากท่านถือว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความสําคัญยิ่งกว่าท่านท่านสอนถ้ามีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตั้งแต่เด็กรู้จักรักศีลห้ามาตั้งแต่เด็กฉะนั้นเรื่องการฆ่าสัตว์ตชีวิตของผมจึงเกือบจะไม่มีในชีวิตสําหรับสัตว์ประหานมีไม่กันผมได้บอกแล้วนี่ว่าตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งวันนี้การฆ่าสัตว์ เท่าที่จำได้ว่าได้เจตนาเรื่องไม่ตั้งใจไม่รู้เกือบจะไม่ถึงสิตตัวเป็นนวัตสัสิตตัวนี้รู้สึกว่าเป็นของมากสําหรับผมแล้วลเรื่องการทรงศินดีบ้างไม่ดีบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กในการเล่นกันโกหกกระหว่างเล่น พระพุทธเจ้าไม่ทรงถือว่าเป็นมุสาวาทเป็นการสนุกสนานก็เลยหมดเรื่องไปเรื่องสําคัญก็มีเท่านี้การรักการขโมยไม่มีในชีวิตการดื่มสุราเม่ไรในการตั้งใจจริงไม่มีในชีวิตเป็นอนุวาเรื่องสําคัญผ่านไปตอนนี้มาเพ่งพระ ดูพระนานน่ะเข้านเข้าหลับตาเห็นบ้างลืมตาเห็นบ้างในที่สุดไอ้ร่างกายที่มันเต็มไปด้วยความเจ็บความปวดความเสียดขณะที่ภาวนาคำว่าพุทโธแล้วเห็นภาพพระความปวดมันคลายไปทีละน้อยละน้อยละน้อยพอพระเริ่มมีสภาพแจ่มใสเห็นพระพุทธรูปโตขึ้นความเจ็บความปวดก็หายไปทันที เหมือนกับไม่มีอะไรเพราะว่าใจไปยุ่งกับพระสนใจว่าพระท่านองค์เล็กทําไมต้องนี้องค์ใหญ่เคยเคยสวยขันไม่สวยไม่ถึงขนาดนี้เวลานี้ทําไมสวยมากต่อไปไม่ใช่ก็ปรากฏว่าภาพพระพุทธรูปกลายเป็นภาพพระสงค์ มีร่างกายสวยสวดทรงดีสวยเป็นกรณีพิเศษผมยังไม่เคยเห็นใครสวยเหมือนภาพพระองค์นั้นลักษณะรีลาสวยจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างสวยสมหมดอิมี่ปากแดงเรื่อยผมดำสนิกร่างกายตรมทุกส่วนไม่มีเหลี่ยมมือไม่มีริว้วไม่มีรอยหนังไม่มีรอยยน่นสวยสดงดงามจริงๆ ผิวกายของท่านเป็นสีเหลืองอ่อนกว่าก็เหลืองนิดหน่อยมีรัศมีพวยพุ่งออกจากกายเป็นหกสีเหมือนพระอาทิตย์ทรงกรดแต่ว่าสวยงามกว่าพระอาทิตย์ทรงกรดนับเป็นแสนเท่าท่านยิ้มเวลายิ้มก็ชื่นใจริมที่ปากแดงเรื่อยๆกำลังสวยใจก็เลยไปจับอยู่ที่พระมีความแปลกใจว่าเดิมทีเราดูพระพุทธรูป แต่ว่าพระพุทธรูปองคนั้นเขา,าคกลายเป็นพระสงฆ์ไปทีละน้อยๆจนยจนทั้งหมดองค์ท่านตอนนี้จิตใจก็จับอยู่ตรงนั้นทุกขเวทนาที่ปรากฏกรับร่างกายไม่มีความรู้สึกเลยเวลานั้นจิตใจเต็มไปด้วยความสุขสดชื่นความยิ้มของท่านยิ้มชื่นใจยอยู่ตลอดเวลาเลยให้สมญาว่าหลวงพ่อยิ้ม พราเลินกับหลวงพ่อยิ้มเป็เดี๋ยวเดียวก็ปปลกดว่าร่างอีกร่างหนึ่งมันมีขึ้นมีความรู้สึกว่าตัวผมเองนี่แหละเป็นร่างอีกร่างหนึ่งในร่างนั้นออกมาข้างนอกมันออกมาเมื่อไรก็ไม่รู้มองดูเจ้าร่างนั้นมันสิ้นลมปรานไปแล้วมันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสโครกไม่มีอะไรน่ารัก เมื่อทรงอยู่มันเต็มไปได้วยทุกขเวทนาธรรมดาท่าน,น,นหลายฟังแล้วจงนึกถึงอริยสัจว่ามันทุกเจ็บปวดจริงๆมันเป็นนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้เที่ยงยังไงมันตายแล้วนี่แล้วก็เป็นทุกขังเวลาอยู่ก็เป็นทุกขจากการกินการบริหารการถูกบังคับบัญชาการเรียนหนังสือแล้วก็ ในเวลาปล่วยไข้ไม่สบายทุกขเวทนาก็สะหัาอนัตตาเวลานี้มันตายไปแล้วผมก็ยืนปรงเจ้าร่างนั้นโดยไม่มีความสนใจอะไรคิดรังเกียจต,ตัวมันเบามองดัวกายใสยมันแก้วเครื่องบระดับแพลว,วัลผาวริเพชรนินจินดามีทองเปนพื้นสีทองกระจาย สแเเพรสั้นไปมองเห็นทั่วทั้งกายมองดูกายเป็นทองไปหมดมีเช่นได้เข้าไปสวมเครื่องทรงมีนี่ความจริงเมื่อพิจารณากันแล้วพอตายแล้วอะไรสักนิดหนึ่งก็ไปไม่ได้ร่างกายเป็นที่รักก็นําไปไม่ได้ทรัพย์ส,สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่ถือว่าเป็นเราเป็นของเราก็น,นำไปไม่ได้สร้อยคอที่สวมอยู่ แหวนที่นิ้วนางก็สวมอยู่นาฬิกาเรือนทองแล้วก็มีสายทองสายนาิกาเป็นทองก็คาดอยู่แต่ได้ว่าเวลาตายนําไปไม่ได้เลยแต่ว่าเครื่องประดับที่นําได้ใหม่เนี่ยมันสวยกว่าเก่าจนกระทั่งไม่มีความอะไรใดอยากในชาวทรัพย์สมบัติเกา่าร่างกายก็ดีกว่ามันมีการคล่องตัวกว่าขยับท่าระยัดท,ทางมันก็รู้สึกว่า มีความเบากว่าเห็นพระท่านยิ้มในหนังสือไม่ได้เขียนไว้เวลานั้นกำลังป่วยมากก็เข้าไปหาพระกราบท่านองไปที่เท้าท่านอยู่ในลักษณะนั่งห้อยเท้าท่านยิ้มแล้วก็มือลูบหัวถึงหลังสร้างความชื่นใจให้ปรากฏแล้วก็ปรากฏเป็นพระพุทธพุธว่า สัมภารสีรูละภัยอันตรายใดๆย่อมไม่มีกับท่านกับเธอความสุขเข้ามาถึงเธอแล้วต่อไปจะพบความสุขในที่สุดข,ของความสุขคือจะสุขจบกิจที่เรียกว่าจบกิจหมายความว่าสุขใดๆที่จะสุขยิ่งกว่านั้นไม่มีในวันหน้าแล้วก็เรื่องการทรงแยมเพโอดหายไป ตอนนี้ทักษิดายพระองค์นั้นเหลือแต่พระพุทธรูปตอนนี้เองก็อยากจะมาลาท่านแม่อยากจะลงไปข้างล่างเพราะตามระเบียบจะไปทางไหนก็ตามถ้าอยู่ข้างบนจะลงข้างล่างต้องขออนุญาตก่อน <c oughs> อยู่ข้างล่างจะขึ้นมาข้างบนก็ต้องแจ้งให้รู้ทราบก่อนไปหาท่านแม่ท่านลงุงพูดกับใครก็ใครก็ไม่สนใจจับตัวเขยา่าเขาก็ไม่รู้ เป็นอันว่าในเมื่อไม่มีใครรับทราบก็เลยถือโอกาสเดินลงจากเรือนไปยืนอยู่ที่ทางหลังบ้านเวลานั้นได้บอกข้าท่านแล้วว่าเป็นเวลาของไอาวาอตกรโรคระบาดหนักมันดาวสัตว์เล็คนตายกันคืนตายกันทุกวันเสียงสุนัขห่าหอนเยือกเย็ยนทุกคืน เป็นอันว่าคนตามหมู่บ้านต่างๆต้งรวมตัวกันบางบ้านมีคนน้อยอาศัยความหวาดเสียวก็ต้องมาอยู่รวมกับคนที่มีบ้านมีบ้านที่มีคนมากปล่อยบ้านทิ้งไว้ทุกคนหวาดกลัวแต่สิ่งที่ไม่กลัวผีก็ยังมีอยู่พวกเดียวคือพวกขโมยช่วยโอกาสในการขโมยต่อไปมันเมื่อจะของบ้านเสลร เมื่อเดินออกไปทางหลังบ้านก็เห็นคนประมาณสองร้อยคนเศษโดยประมาณเดินมาในทางสายนั้นมาจากทางทิศใต้พอเขาเข้ามาถึงก็ปรากฏว่ามีคนร่างใหญ่สูงใหญ่มากเดินนำหน้ามาหนึ่งขนาบข้างสองคุมด้านหลังหนึ่งเป็นสี่ทุกคนมีบัญชีอยู่ในมือ พอคนใหญ่มาถึงตอนผมยืนอยู่ผมเข้าไปยกมือไหวตามจริยาเดิม,ท,มท่านก็มองท่านผู้นั้นมองผมอย่างสงสัยที่สุดมองตั้งแต่เท้าจะตลอดทิศะมองตั้งแต่ทิศะตลอดเท,ท,ท้าแล้วผมก็แปลกใจว่าเวลานั้นผมแต่งตัวน่ะมันมีชดาสมอยู่ด้วยมันมาจากไหนผมก็ไม่ทราบแต่ผู้นั้นเขาไม่มีชดา แล้วจีนีถามท่านว่่าาทนลงว่าคุณลวงครับคุณลงจะไปไหนกันไปกันมากแกก็เปิดหนูเสียเอามาตรวจแกบอกว่าหนูหนูไม่มีชื่อในบัญชีนี้ไปด้วยกันไม่ได้ถามว่าคุณลงจะไปไหนแล้วครับผมต้องการรู้ท่านบอกเรื่องการรู้ไม่มีสําหรับหนูหนูเข้าบ้านประเดี๋ยวคุณแม่จะคอยแกก็จูงมือมาที่บันได แกปล่อยไว้แกก็เดินนำขบวนต่อไปผมก็กลับออกไปอีกถึงคนคุมกลางและคนหลังก็ทำแบบนั้นเขาทำอย่างเดียวกันเราเดินเลยปร,ประมาณสักหนึ่งกิโลโดยประมาณไม่แน่นอนนักผมก็แปลกใจว่าอีตาพวกนี้นี่มันไปทางไหนกันทำไมจะบอกเราสักนิดหนึ่งไม่มีไม่ได้หรือ นิสัยของผมเป็นคนชอบคิดและก็เป็นคนชอบพิสูจน์อะไรก็ตามที่เขาบอกว่าดีเนี่ยผมจะต้องทำอย่างนั้นให้มันเกิดผลดีให้ได้ถ้าสิ่งใดก็ตามที่เขาบอกว่าเป็นของลี้ลับผมจะพยายามค้นคว้าให้พบให้ได้นิสสยนี้มามาตั้งแต่เด็กสิ่งใดถ้ากระปุกปิดอยู่ในหีบในหอ่อจะต้องพยายามรื้อมาดูให้ได้ ตอนหน้าคนดูไม่ได้แล้วก็ต้องรื้อตอนเขด้านหลังเวลาก็าลับหลังหรือเวลาที่เขาไม่เขา้าเผอกันเป็นอันว่าเป็นคนนิสยนัยมีนิสัยชอบพิสูจน์เะนั้นเมื่อตาลุงสิ่ีค,คนเก็นนนำขบวนคนสองร้อยคนเสร็จและในจำนวนคนทั้งหลายเหล่านั้นที่ผมเคยรู้จักมามีหลายคน แต่ถ้าว่าได้ยิ่งข่าวว่าตายไปแล้วสองสามวันมาในขบวนนั้นด้วยก็สร้างความสงสัยมากจึงได้พยายามติดตามไปห่างๆเดินไปในทุ่งกว้างไม่นานนักก็เข้าป่าละเมาะเล็กๆเป็นป่าไผ่เดินทางคดรถเลี้ยวไปตามปกติไม่ช้าก็เข้าป่าใหญ่มีภูเขาเล็กๆ ขึ้นเขาลูกนี้ลงจากเขาดันโน้นขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาอยู่หลายลูกจืกรทั้งไอ้เขาที่มันสูงก็เป็นระยะระยะในที่สุดก็ไปเจอกเขาลูกหนึ่งมันยาวที่สุดสูงที่สุดเรียกว่าเกือบจะสูงเทียมเมฆแล้วเลยเมฆก็ไม่ทราบเวลานั้นมันไม่มีเมฆ ทีตาลุงคนหัวหน้าแกก็ขึ้นไปกลางบัญชี <c oughs> กลางบัญชีคนทั้งหมดเขาก็เดินผ่านไปเมื่อหมดทุกคนแกก็บอกว่าครบตามบัญชีพอดีผมก็โผล่ขึ้นไปพอดีเมื่อผมขึ้นไปรู้สึกว่าตาลุงคนใหญ่และสีลุงนี่แหละต่างคนต่างตกใจกันหมดแกถามว่านหนูมาทำไมตามลุงมาทำไม ที่จะได้กราบเรียนเกี่ว่าคุณลุงครับในเมื่อผมถามคุณลุงว่าคุณลุงไปไหนกันคุณลุงไม่ยอมตอบผมก็มีความสงสัยว่าเพราะอะไรคุณลุงจึงต้องปิดผมในเมื่อคุณลุงปกปิดผมอย่างนี้ผมก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าการที่ลุงมาลุงไปงไปไหนกันมาไหนกัน มาทำไมกันผมก็ต้องรู้เพราะผมไม่คนอยากรู้ตอนนี้คุณลุงจะบอกผมได้ไหมว่าคนพูดนั้น,นเขาไปไหนเองเขาเดินลงเขากันเป็นแถวด้านเชิงเขาด้านโน้นมีเจ้าหน้าที่คอยรอรับอยู่เจ้าหน้าที่ตัวใหญ่กำยำมากถือสันาวาธหน้ากลาหน้าตาบูดบึง้ง หน้าตาแกไม่ยินแย้มแจ่มใสดูแล้วเป็นลักษณะของคนโดูจริงๆคุณลุงก็บอกว่าเขาเอามาสอบสวนหลานที่ไปดูอาคารเห็นอนะาคารสามหลังมีคนนำกลุ่นกลุ่มคนเข้าไปแล้วคนกลุ่มเก่าออกมาคนกลุ่มใหม่ก็เข้าไป คนที่ออกมาแล้วก็เดินไปทางด้านทิศตะวันออกเป็นทางที่เตียนรื่นร่มรื่นอ,อยู่อยู่ชั่วขณะต่อไปสุดไปไกลามากท้องฟ้ามีแสงไฟจับคุณลุงก็บอกว่าคนพวกนี้หลานเคยลงนรกมาแล้วแล้วมาสิ่งกดข้องกรรมไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ไปสร้างความชั่วใหม่ เขาก็ต้องไปตามตัวมาลงโทษริงได้ถามคุณหลวงบ้าตามประวัติที่คนเขาตายเนี่ยที่เขาเป็นคนดีก็มีดังกั้เลยบอกว่าจริยาภายนอก้าจะแสดงดีได้วาจาที่เขากล่าวไปคนเรามากักจะเห็นคิดจว่าดีแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆบางคนเป็นคนหน้าเนื้อใจเสือ คนประเภทนี้มีความโหดร้ายอยู่ในใจเอารัดเอาเปรียบเพื่อนทำมรรดาเพื่อนมนุษย์ที่เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันให้มีความทุกข์อย่างประเภทเจ้าหนี้เอาดอกทบตนยาหนี้เป็นตนพราะว่าทำสัญญากู้กันให้ดอกตามกฎหมายแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆดอกเกินกฎหมายตกลงกันเป็นกรณีพิเศษ จะให้ฟังหลายเรื่องก็เรื่องของปานาติบาตเรื่องเขาสินห้าหรือว่าเขารบในพระรัตนตรัยบ่าคนประเภทนี้เป็นคน,น,นหน้าเนื้อใจเสือที่ว่าเห็นว่าดีนะความจริงนะเขาไม่ดีใจเขาเลวคนจะดีแล้วไม่ดีมาอยู่ที่ใจจ่ได้ขออนุญาตว่าคุณลงขอรับผมอยากจะไปพบอยากจะไปดูข้างล่างวาเวลาเขาสอบสวนเขาทำยังไง แล้วคนในที่นั้นมองดูแล้วเกินกว่าสองหมืนคนโดยประมาณอยากจะทรบว่าเขาสอบสวนกันยังไงการลงโทษจะยังไงที่เขบอกเขาไม่ได้หลอกลานในเขตแดนอันโน้นคนที่ภาวนาว่าอารหังก็ดีภาวนาว่าพุโทโธก็ดีแล้วก็มีความเคารพในพระรัตนตรยัยเคารพในศีล มีความกตัญญูรู้คุณต่อบุคคลผู้มีคุณและมีอภิย,ยยากรรมมีอาการอ่อนนอ้อมเคารพในบุคคลผู้เจริญกว่าบุคคลที่เจริญกว่าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมรัสมไม่มีสามอย่างคือวัยวุฒโธเจริญโดยวัยแก่โดยอายุชาติวุฒโธเจริญโดยชาติอย่างกษัตริย์ เนื้อคุณอวุธโธเจริญในคุณคือความดีอย่างหลวงพ่อปานท่านเป็นวัยวุธโธในะแก่คนบางคนแต่บางคนแก่ก็่ท่านที่เขาก็รบแทนก็ใช้คุณอวุธโธเป็นสําคัญเือมีคุณงามความดีมากคุณลุงบอกว่าถ้าหลานลงไปด้านน้นลุงก็จะถูกลงโทษ ็เลยกราบเรียนแทนบอกว่าคุณลุงไม่ได้นําผมไปผขออนิญ,ญาตไปชมแกก็บอกไม่ได้หรอกหลานมันเป็นการผิดระเบียบระเบียบที่นี่เคร่งค่ากว่าเมืองมนุษย์มากงั้นถ้าว่าหลานลงไปเมื่อไรทลลงทลลงโทษทันทีจะได้ถามว่าคนประเภทนี้เขาสอบสวนแล้ว้าไปไหนคุณลุงก็ชี้ให้ดูบอกว่าน่นยังไง ดินแดนที่มีแสงไฟลุกโชนเขาเรียกกันว่าดินแดนของนรกความจริงไม่ได้อยู่จุดนั้นถ้าจะมองกับมันย่อยเขาเวลานี้เห็นว่าจะไกลออกไปประมาณสักยี่สิบกิโลเศษทถึงสามสิบกิโลมันเป็นทะเลเพลิงใหญ่จริงๆหาที่สุดไม่ได้มีกว้างใหญ่บริเวณใหญ่มาก เป็นอันว่าคนทั้งโลกนี่ลงไปก็คงจะไม่เต็มท่านบอกว่าในที่นั้นเป็นที่ลงโทษของคนผู้สร้างความชั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เคารพในศินห้าประการมันจริยาที่หลานปฏิบัติอยู่นี่เป็นจริยาดีแล้วนี่สองสามลุงก็นั่งมองมองหน้ามองหลังมองก็สงสัย ถามคุณลุงมองอะไรเขารับเจก็เลยบอกว่าหลานการแต่งกายแบบนี้มีรูปร่างแบบนี้เขาเรียกกันว่าพรมนี่จะอาการของหลานนี่หลานเป็นพรหมลงไปในเขตนั้นไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าลงไปในเขตเของนรกไฟนรกเขาจะดับ หลานจนจําไว้ว่าคําสอนของท่านแม่มีประโยชน์มากตอนนี้ก็รู้สึกทึ่งใจว่าแกรู้ได้ยังไงถามว่าคุณลุงรู้ได้ยังไงคุณลุงก็นำบัญชีสีสวยนั่งสีก็สวยแบับก็สวยมาเปิดหมับก็ให้ดูเปิดปั๊บถึงปุ๊บท่่นก็บอกว่าหลานนี่ยังไงลนะ่ะ ประวัติความระพฤติความดีของหลานมีอยู่ในนี้นี่เขาจะเอาคนไหนเนยเขามีบัญชีไม่เอากันแล้วมีประวัติครบทวนเรื่องนี้ก็ต้องคิดบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังโอ้ความจริงคนที่มีความดีนี่หรือความชั่วก็ตามอย่านึกดีจะนึกชั่วไม่ได้พ้นวิสัยของผี ที่เขาจดไปหมดแล้วคุยกันต่อไปบอกคุณลุงขอรับผมอยากจะไปเที่ยวและอยากจะมาเที่ยวบ่อยๆทําไมจะมาได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็เกินวิสัยที่ผมไม่เคยคิดท่านแนะนําให้กลับก่อนว่าถามว่าถ้าผมกลับไปแล้วผมเข้าไปในร่างกายที่เต็มไปด้วยความสปกปรกที่ผมรังเกียจผมจะไม่เข้าได้ไหม จะไม่ยอมกลับจะไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งซึ่ง่มันมีความสุขเพรร่างกายอันนั้นผมงเกลืยดจริงๆมันสกรปรกสิ้นดีคุณลุงก็บอกว่าไม่ได้ดอกหลานวาระมันยังไม่ถึงเมื่อวาระถึงแล้วหลานก็จะออกไปได้โดยไม่ต้องกลับแต่เวลานี้วาระมันยังไม่ถึงหลานจะต้องไปก่อน พอฟังคุณหลวงพูดเท่านี้ก็สะท้อนใจเพราะว่ามีความรังเกียจในร่างกายในขณะที่อยู่ในร่างกายต้องกินต้องนอนต้องเดินต้องทํางานต้องเหนื่อยทุกอย่างจะไปไหนก็ไปไม่สะดวกเวลานี้ร่างกายมันคล่องร่างกายมันสวยกว่ามีกําลังวังชาดีมีความเบานึกจะไปทางไหนเดินมาระยะตงนานแสนนานก็ไม่รู้จักเหนื่อย แต่ว่าลุงก็ยืนยันว่ายังไม่ถึงวาระนี่หลอนอยู่ไม่ได้เลยถามว่าถ้าผมต้องกลับเข้าไปสู่ร่างเดิมถ้าผมมีความประสงค์อยากจะมาดูในที่นี้จะมาได้ไหมคุณลุงก็บอกว่าต่อจากนี้ไปกำลังใจของหนูมีความเข้มข้นมากหลังจากนี้ไปจะมาเที่ยวในแบบสบ,สบาย และอาการมายก็ไม่ต้องแบกกายนี้มาเป็น,นเพียงว่าภาวนาว่าพุทโธธรรมโมสังโฆตามที่แม่สัง่งตั้งใจไว้ก่อนว่าจะมาที่นี่เมื่อจิตเข้าถึงจุดมีกำลังสมบูรณ์ก็จะมาได้ทันทีพอคุณลุงผู้ใหญ่ท่านพูดอย่างนั้นเขาดีใจเลยกราบเรียนที่ว่าคุณลุงขอรับถ้าผมมา คุณลุงขนาดกรุณามาคบผมที่นี่ได้ไหมคือว่าผมมีความสงสัยอะไรจะได้ถามคุณลุงคุณลุงบอกว่าพร้อมหลานลุงพร้อมแล้วที่จะต้อนรับที่นี่ลุงหลานนึกถึงลุงเมื่อไรลุงรู้ทันทีถ้าก็หลานมาที่ตรงนี้ลุงก็จะมาพูดด้วยจะมาคุยด,ด้วยจะมาชี้แจงทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าใจ ว่าใครทํากรรมอะไรมีความทุกเวทนาใดๆไอ้ดินแดนนรกที่มาอยู่ไกลแสงไกลที่มองเห็นอยู่โน,โน่นลุงสามารถจะบังคับให้มันมาใกล้ๆให้หลานดูได้แบบสบายๆนี่เป็นคําสัญญาที่ท่านลุงผู้ทรงคุณความดีให้คําแนะนําก็ผมเองก็ยังรู้สึกความดีของท่าน แต่ถ้าว่าคุณลุงบอกว่าหลานเวลานี้มันหมดเวลาเสียแล้วนะทั้งนี้ก็เพราะว่าหลานออกมาจากร่างตั้งแต่เช้าเวลานี้มันก็ประมาณตีสองแล้วหลานจงกลับก็เลยบอกท่านว่าผมไม่สามารถจะกลับได้เพราะจำทางไม่ได้ท่านจึงบังคับให้แต่คนเดินหลังว่าเองไม่ระวังหลังรอให้เด็กเดินตามมา จงเอาเด็กไปส่งที่คนหลังแกก็ควา้าได้สองขาเวียงขึ้นบา่าาวิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาพอามาถึงประตูบ้านแกก็พุ่งสูวกันไปเสียงแกบอกว่าแกบน่นเอ้ยหายเจ้าทํากูลําบากด้วยเท่านี้แล้วแกก็หายไปาล้ะท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าท่านพะโยคาวจรเรื่องราวในเมื่อผมตาย สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลาหมดไปแล้วขอทุกท่านผู้รับฟังจงมีแต่วความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี